มันอ้อมเหมือน หนักจุด หนักติดเบ็ด ชาวประมงว่าสิ
ได้จักโตแล้วครับมึงไปซิดอยู่น่ะ จักโตละ ไปซิดอยู่บนยากแท้ที่ตกลงสระนะ
ว่าตกแล้วมันกับมือมันนะ
ชาวประมงอีก ไปสนอยู่ สนอยู่ป่า นั่ง นั่งนี่เนาะ
ปล่อยเลยปล่อยเลย ป่ามันว่อนอยู่พี่นะป่ามันลอยเล่นอยู่พี่นะมันแบบมันกินบอลยากเนาะ เอาไปมัน แล้ว
ยังหลังยังเลย
อ่าลงละ
ยังยัง
ปากคอยบาดแห้งลงเบิดละ ขึ้นมาไหม
มึงเอาขี้ก็เดือนเหรอ ขี้ก็เดือนบ่ได้ถึงโลเอาหัวอาหารหัวอาหาร
อาหารปลามันหนักเนาะ
อืม
ที่ว่าลงให้มันตลอดอ่ะ
อืม มึงเอาเอ็ดมันแน่หัวอาหาร
ดูเด็ดแก้วฮะมัน
ก็เดือนเหมือนที่มึงบอกว่า
มันค่อยเฮ็ดป่าหรือว่ามันหิวหิวแล้วก็
ลงไปพาสไปเดอร์แมน
เฮ็ดป่ามันว่าหิวหิวรถ เราเบ็ดเป่าลง กิน กินมันว่าอย่างนี้
ชาวประมง
ปลาหมอคางดำวะนี่
ชาวประมงไปที่ที่กกใหม่
ปลาหมอข้างนั้นแล้ว
เอามันเตือนเวลามันขึ้นถึงที่ใจเห็นไหมเดี๋ยวมึงจะพาพุทธแบบนี้
เขาไปเที่ยวเกียร์ชาเขากินกันเดี๋ยวมันออกรถ
เชี่ยวชาญของมึง ก็เบียดขาดนี่มึงก็เชี่ยวชาญได้มันนั่นน่ะ
โอ้โดนลงเอาเลยพูดแล้วพูดนี่นะพูดแหละออกห้องหนังบาน
เดี๋ยวไปปี อืม
มาโง่ขึ้นมาบ่ได้เลยเนี่ย
อืมไอ้สิดเบ็ดพุ่นนะ
ว่าสระบ่เลิกนี่นอนอ่านนอนนั่นน่ะข้าผักเกษตรเลยนะ
ถามไอ้ดูไอ้ ไอ้สิดเบ็ดได้จักโตละซั่นนะ
เอาหัวหาหลุด
มาเกี่ยวเบ็ดไว้แล้วก็ตีแรงกันนะ
เชือกลงกู
เออมือบดี
บอกเดี๋ยวเดี๋ยวโทรให้มัน
ดิโง่ไม่ได้จูแล้ว
ร้อยละ
แบบว่าอะไรมันแกมันถูก
ปลาเค็งนั้นนี่บ่ฮอดร้อย
เชือกลงกูไปยังยาแม่มัน
ที่ไหนมันเป็นหนักหมวกมัน
ก็บ่เชื่อบ่ฮอดร้อย
ไปทางการแล้ว
รอดแล้ว
ตีนค้ามันติด อันนี้ค้าอันนี้ตีน
เชือกเรื่องของกู
มันหนักมัน
ไปดู กูสิไปเอารถมึง รถคันสีแดง
ซื้อก่อนนะ
นี่ กูจ่ายแล้วละสองล้าน
นี่
ออกมาขี่ละ
นี่ดิ
มึงจ่ายบ่ไปล้างมันดิ
พ่อได้กับวิกกี้ไอ้ใช่ไหม
พี่จีได้
นี่ดิ
ใหม่เจี๊ยบอะไรเอาเสื้อใหม่วันนี้ให้ไม่ตู้จะเอาไปพอใหม่นะ
เราอื่นไปยาก บ่เอาหรอก
ที่แล้ว
อ้าว
อุ้ยปลาหมอข้างดำปลาหมอข้างด
เจี๊ยบไปนั่นแล้วก็
รถไทยป่ะ
ำ
เลือกหมวกเก็บได้ มันนวลกับมาควร
ไม่ได้เอาหัวมัน
เสื้ออะไรกี่ล้าน